เตะขวามาอุ้ย ขวามาซ้ายคืนเอาครับเป็นเกมชิงจังหวะครับเตะขวามาซ้ายคืน
เอาละครับชิงจังหวะกันแบบนี้นี่เดี๋ยวดุย
เอาครับต่อยมาครับรวบวงในครับ แล้วยกขึ้นครับ เตะมาเขี่ยล้มลงไป แข้งขวามาซ้ายคืนครับซ้ายคืนมา แข้งขวาซ้ายคืนไปครับซีอุยแข้งกันเลยครับขวามาต่อยคืนครับ ขวามาเข่าคืนไปครับสับศอกครับวงในตีครับซีอุยตีมาตีคืนครับ วงในเอาครับขึ้นคอได้ครับขึ้นคอได้ครับแต่จังหวะนี้ก็
ยกแรก ครับโดนแข้งขวาครับมีหมัดคืนไป ขยับเดินนี่ครับซ้ายครับของซีอุยไป ขยับครับออกขวาซ้ายนี่ยังติดบังหาจังหวะหาโอกาสครับเตะล่างก่อนแหมมีแยบไปครับแหมแข้งซ้ายนี่
เดินมาครับถีบไว้เกี่ยวแล้วแม่ช็อตนี้นี่ประมาณ20กว่าวิได้ครับแข้งขวายกบังครับซ้ายขึ้นไปป้องกันได้เหมือนกันครับเตะขวามาซ้ายคืนซ้ายทั้งคู่แข้งขวามาวงในรวบไว้ครับตีครับซีอุย
สูสีแล้วก็มีความกดดันทั้งคู่ครับเอาละครับ โยนเข่าไป
ครับ ซ้ายไปครับซีอุยซ้ายคืนครับขุนศึกเล็กพยายามขยับเข้ามาต่อยหมัดครับตีเข่าครับวงใน คนละทีครับกระโจนมาเกี่ยวแล้วก็หวดคืนครับ เตะขวามาครับฉลับหน้าเลยครับเนี่ยโดนหน้าผากด้วยครับ เตะขวามาเกี่ยวไว้แล้วก็โต้ด้วยแข้งซ้ายครับ ขยับคืนมาครับแข้งซ้าย